อาหารแมวของคุณหมดแล้ว คุณจึงรีบขึ้นรถ และ สิบห้า นาทีต่อมา เมื่อคุณรีบกลับเข้าบ้าน คุณจะพบว่าเจ้าชาโดกำลังเคี้ยวสายชาร์จแล็ปท็อปของคุณเป็นอาหารว่างอยู่ ลูน่าและเบลล่ากำลังเล่นม้วนกระดาษชำระที่กลิ้งไปทั่วบ้าน ไมโลกำลังตบคอลเลกชันตุ๊กตาแมวของคุณตกจากชั้นวาง และกัปตันสนักเกิลส่งเสียงครางอย่างแผ่วเบาและยิ้มให้คุณฮ่าคุณแทบจะเป็นบ้าไปเลย ใช่กับเรื่องที่แมวห้าตัวทำ คุณคิดจะทำยังไงต่อล่ะ เฮ้ย ไม่ต้องกังวล แมวทำหน้าที่ดูเหมือนรอยยิ้มได้ด้วยปากและขากรรไกรของพวกมัน มุมริมฝีปากของพวกมันดึงขึ้นและคุณก็ยังสามารถเห็นฟันในรอยยิ้มนั้นได้ แมวไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อตอบสนองความตลกของคุณหรือเพื่อแสดงความสุข แต่แมวยิ้มเมื่อได้กลิ่นของที่น่าสนใจหรือไม่พึงประสงค์ในอากาศ พวกมันมีตัวรับกลิ่นพิเศษที่ช่วยให้พวกมันรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่มนุษย์ทำไม่ได้ อาจจะเป็นฟีโรโมนที่แมวตัวอื่นทิ้งไว้เพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตของมัน นอกจากนี้แมวยังสามารถทำแบบนั้นใกล้ชามอาหารเพื่อตรวจสอบอากาศและดูว่าอาหารนั้นปลอดภัยที่จะกินหรือไม่ แมวดักจับอนุภาคที่มองไม่เห็นในอากาศด้วยลิ้นของมันและเคลื่อนย้ายไปที่เพดานปากของมันเพื่อวิเคราะห์ด้วยตัวรับสัมผัสพิเศษชนิดนั้น มันจะยกริมฝีปากขึ้น เอียงหัว และหรี่ตา ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนกับรอยยิ้มของแมว แมวบางตัวมีรอยยิ้มถาวร เนื่องจากรูปปากของพวกมัน ในกรณีนี้รอยยิ้มไม่มีความหมายอื่นใดเลย แมวมีวิธีอื่นนอกเหนือจากการยิ้มเพื่อแสดงความสุขและแสดงความรักทางร่างกาย หนึ่งในนั้นเรียกว่ากระพริบตาช้าๆ หรือรอยจูบของแมว การยิ้มในแบบของแมวจริงๆ คือการหรี่ตาและจ้องมองคุณแบบปิดตาครึ่งหนึ่ง ในโลกของแมวนี่เป็นรูปแบบสูงสุดของความไว้วางใจ ถ้าพวกมันพร้อมที่จะหลับตาต่อหน้าคุณ นั่นหมายความว่าพวกมันรู้ว่าคุณจะไม่ทำอันตรายต่อพวกมันอย่างแน่นอน เมื่อแมวทำเช่นนั้น พวกมันคาดหวังให้คุณยิ้มกลับไปให้พวกมันในแบบของแมว เพื่อแสดงว่าพวกมันเห็นว่าคุณรู้สึกเหมือนกัน นี่เป็นวิธีที่ดีในการสร้างความสนิทสนม คุณยังรู้ได้ว่าเจ้าเหมียวนั้นมีความสุขเมื่อหูชี้ขึ้นและหางกระดกเล็กน้อย จากโคนหางจรดปลายหาง และขนก็ราบเรียบ ถ้ามันส่งเสียงร้องและหงายท้องให้คุณเห็น มันจะต้องมีความสุขจริงๆและเชื่อใจคุณมาก เพราะท้องเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของแมว ท่อน้ำตาของแมวสามารถผลิตน้ำตาได้จริง แต่แมวไม่ร้องไห้เพราะอารมณ์ต่างๆ พวกมันน้ำตาไหลได้เพราะการแพ้ ท่อน้ำตาอุดตัน เศษผงเข้าตา หรือด้วยปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับสายตา ถ้าคุณเริ่มใช้น้ำยาทำความสะอาดพรมหรือผงซักฟอกใหม่แล้ว เจ้าเหมียวของคุณเริ่มน้ำตาซึม สาเหตุอาจจะมาจากสารเคมีและสารก่อภูมิแพ้ที่กระจายไปทั่ว แมวที่ฉลาดส่งเสียงเหมือนเสียงร้องไห้เมื่อพวกมันไม่ได้รับความสนใจจากคุณมากพอ พวกมันคิดว่าเจ้าของจะต้องทนเสียงแบบนั้นไม่ได้แน่ๆ และจะต้องลูบมันในทันที เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ ให้กำหนดเวลาเล่นกับเจ้าเหมียวของคุณทุกวัน แต่ทำเฉพาะเวลาที่มันเงียบ ไม่เช่นนั้นมันจะร้องกวนคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อแมวรู้สึกซึมเศร้ามากๆ มันจะไม่อยากอาหารและไม่สนของเล่นชิ้นโปรด หลบหน้าคุณ ลับเล็บกับเฟอร์นิเจอร์ หรือร้องเสียงแหลม แต่ไม่มีน้ำตาแน่ๆ แม้จะมีน้ำเต็มชาม กัปตันสนิเกิลก็ไม่สามารถต้านทานเสียงติ๋งติ๋งติ๋งของห้องน้ำได้ แมวได้รับสัญชาตญาณของการชอบเสียงน้ำไหลมาจากบรรพบุรุษ โดยในป่าน้ำนิ่งมีแนวโน้มที่จะมีสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่ในนั้น นอกจากนี้แม้จะมีการมองเห็นในเวลากลางคืนที่ดี แต่แมวก็แทบจะไม่สามารถมองเห็นน้ำที่นิ่งได้ พวกมันจึงพบแหล่งน้ำดื่มเนื่องจากการได้ยินที่ดีเยี่ยม ถ้าคุณลองวางแมวไว้ข้างชาม พวกมันอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะนั่งหลังชนกับแมวตัวอื่นๆและคนอื่นๆในห้อง และการใช้หนวดถูกับขอบชามไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีที่สุด น้ำประปาให้ความรู้สึกเย็นสะอาดและปลอดภัยมากกว่า นอกจากนี้การเล่นน้ำยังคงสนุกมากด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาทำเช่นนั้น ให้หาน้ำพุสัตว์เลี้ยงให้แมวของคุณแทน การกัดเพราะรักเป็นหนึ่งในวิธีที่แมวแสดงให้เห็นว่าพวกมันรักคุณมากแค่ไหน การงับเบาๆไม่ทำให้ผิวของคุณเจ็บ จะทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่แม่แมวของพวกมันจะแทะขณะดูแลขนให้ ถ้าคุณเคยลูบคลำเจ้าเหมียวมาสักพักแล้ว มันเริ่มเหวี่ยงหางหรือจ้องมองอย่างจริงจัง การกัดด้วยความรักอาจจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเช่นกัน แมวมีรูขุมขนที่บอบบาง และแรงกดดันมากเกินไป จะทำให้แมวเกิดความรู้สึกไม่สบายตัว ลูกแมวเริ่มเคี้ยวสายไฟด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหมือนผมตอนที่ผมยังเป็นเด็กทารก เมื่อลองทำแล้วรู้สึกดี มันก็จะทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณสามารถฉีดสายไฟด้วยกลิ่นส้มหรือแอปเปิลรสขม หรือห่อด้วยยางป้องกันสายไฟเพื่อหยุดนิสัยที่เป็นอันตรายนี้ ถ้าแมวอายุมากที่ไม่เคยทำมาก่อนเริ่มเคี้ยวสายไฟ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันได้ ตอนนี้แมวตกใจเมื่อเห็นแตงกวา เพราะดูเหมือนงูที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกมันมากเกินไป โดยธรรมชาติแล้วแมวถูกตั้งโปรแกรมให้กระโดดขึ้นไปในอากาศเพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกกัด อะไรก็ตามที่ดูคล้ายกันตั้งแต่ของเล่นไปจนถึงมะเขือยาวก็ทำให้แมวกระโดดโหยงได้เหมือนกัน ดังนั้นอย่าแหย่แมวด้วยของพวกนั้นเพื่อความสนุกสนาน มันอาจจะทำให้สุขภาพจิตของพวกมันแย่ลงได้ เหมียวน้อยของคุณชอบดื่มน้ำจากชักโครก เพราะเชื่อว่าน้ำในนั้นอร่อยกว่า ลองคิดดูสิ เพราะพวกมันไม่ชอบน้ำนิ่งๆที่อยู่ในชามตลอดทั้งวัน และมีความอุ่นตามอุณหภูมิห้อง เมื่อคุณกดชักโครก คุณปล่อยน้ำให้ใหม่ ซึ่งเย็นกว่า และมีออกซิเจนมากกว่า แมวยังพบว่าน้ำหมุนวนนั้นน่าสนุก และไม่สามารถต้านทานความอยากรู้อยากเห็นที่จะลิ้มรสมันได้ แมวที่ฉลาดที่สุดถึงกับเรียนรู้การกดชักโครกเพื่อดูน้ำไหลเลยทีเดียว แมวชอบเล่นกระดาษชำระ เพราะมันกระตุ้นสัญชาตญาณของนักล่าตามธรรมชาติ พวกมันจำเป็นจะต้องออกกำลังกาย และไม่สามารถต้านทานอะไรก็ตามที่ลอยไปลอยมาในอากาศได้ เมื่อกระดาษคลี่ออก มันจะยิ่งสนุกสำหรับพวกมันและหยุดไม่ได้ ตอนนี้ถ้าการเล่นนั้นรบกวนคุณมากเกินไป คุณต้องปิดประตูห้องน้ำไว้ หรือคุณจะให้แมวเจอกับม้วนกระดาษชำระแทนล่ะ ถ้าคุณเริ่มลูบแมวของคุณแล้วส่งเสียงคราง แถมน้ำลายไหลตอบสนอง แสดงว่ามันมีความสุข ผ่อนคลาย และรักคุณอย่างแน่นอน ลูกแมวจะกดท้องของแม่ก่อนที่จะดูดนม เมื่อพวกมันเติบโตขึ้น การลูบตัวจะทำให้พวกมันนึกถึงช่วงเวลาที่ดีเหล่านั้น และพวกมันอาจจะน้ำลายไหลด้วยความคาดหวังว่าจะได้กินนม ถ้าน้ำลายไหลนานเกินไป และไม่ได้เกิดจากการลูบตัว แสดงว่าแมวอาจกำลังป่วย แมวมักปัดสิ่งของออกจากโต๊ะและชั้นหนังสือเพื่อปลดปล่อยสัญชาตญาณนักล่าและนักสำรวจตามธรรมชาติ วิธีเดียวที่พวกมันจะทดสอบวัสดุใหม่ได้คือการตบเบาๆและปัดให้ตกด้วยอุ้งเท้า สิ่งที่กลิ้งไปมาทำให้พวกมันรู้สึกสนุกยิ่งขึ้น เมื่อแมวสังเกตเห็นว่าคุณตอบสนองต่อเสียงสิ่งของที่ตกลงมา พวกมันอาจจะเริ่มปัดสิ่งของให้ตก โดยมีจุดประสงค์เพื่อดึงดูดความสนใจของคุณ แมวชอบเล่นไหมพรม เพราะเป็นอีกสุดยอดวิธีในการแสดงสัญชาตญาณสัตว์ป่าของพวกมัน เมื่อสัตว์ตระกูลแมวตามล่าเหยื่อ จะดูเหมือนว่าพวกมันกำลังเล่นกับเหยื่อ พวกมันจะทำจนกว่าจะรู้สึกว่าเหยื่อเริ่มอ่อนแรง ดังนั้นแมวจึงชอบเหยียดตัวด้วยเหตุผลเดียวกับมนุษย์ มันเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและรู้สึกสดชื่นขึ้น โดยบรรพบุรุษในป่าของพวกมัน ใช้วิธีการเหยียดยาวเป็นสัญญาณเตือนถึงเหยื่อและสัตว์นักล่าอื่นๆ แมวสามารถอยู่นิ่งๆได้เป็นเวลานาน และการยืดกล้ามเนื้อทั้งหมดคือสิ่งที่พวกมันต้องการเพื่อกลับไปสู่การพร้อมที่จะล่าอีกครั้ง ถ้าเหมียวน้อยคลานขึ้นไปบนตักคุณ นวดอุ้งเท้าใส่ หันด้านหลังเข้าหาคุณโดยตรง มันจะพยายามบอกคุณว่ามันรักคุณมากแค่ไหน อืม ขอบคุณมากนะเจ้าเหมียว เมื่อแมวพบกัน ตัวหนึ่งจะชูหางขึ้น และตัวอื่นๆก็จะลุกขึ้นมาแล้วถูตัวกัน พวกมันจะดมก้นซึ่งกันและกัน เพราะที่นั่นมีต่อมกลิ่นที่บอกได้หลายอย่างอยู่ตรงนั้น เมื่อเจ้าแมวของคุณหันจุดนั้นให้คุณเห็นและถูตัวคุณ มันต้องการป้ายกลิ่นกับคุณ และให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอย่างเป็นทางการ ถ้าแมวครองโลก ทุกที่จะไม่มีประตูปิด ความอยากรู้อยากเห็นตามธรรมชาติของแมวมักจะทำให้พวกมันใฝ่ฝันที่จะได้ไปอีกที่ที่หนึ่ง เพื่อดูว่าอะไรที่ส่งกลิ่นหอม หรืออะไรที่ฟังดูน่าตื่นเต้น แมวยังมองว่าบ้านทั้งหลังเป็นอาณาเขตของมัน เมื่อคุณจำกัดการเข้าถึงดินแดนของพวกมันในบางส่วน แมวจะรู้สึกโกรธ นอกจากนี้ นอกจากนี้พวกมันยังรู้ว่ายังมีมนุษย์จำนวนมากที่อยากเล่นกับพวกมัน และอาจจะมีแหล่งอาหารที่เยอะกว่า แมวยังชอบกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ ตรงไปยังเอกสารที่คุณกำลังทำอยู่ หรือหนังสือที่คุณกำลังอ่านเพื่อเรียกร้องความสนใจของคุณ พวกมันไม่ไปโรงเรียนหรือไม่มีงานทำ พวกมันสังเกตเห็นว่าคุณเคลื่อนไหวไปมาเป็นส่วนใหญ่ และถือโอกาสนั้นเพื่อจับคุณให้อยู่นิ่งๆ นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่แมวของคุณทำเครื่องหมายอาณาเขตและอ้างสิทธิ์ในตัวคุณด้วย ถ้านั่นทำให้เกิดปัญหาให้ซื้อต้นไม้แมวมาวางไว้ข้างๆโต๊ะทำงาน ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถเลี้ยงแมวและทำงานได้ในเวลาเดียวกัน เรียกว่าทำงานไปด้วยเล่นกับแมวก็ได้